เฮ้ย นั่นลูกจะไปไหนอ่ะ ก็คู่อริต่างโรงเรียนน่ะสิแม่ มันมาหาเรื่องเพื่อนผม ผมต้องไปจัดการมันให้เพื่อน อย่าไปเลยนะลูก มันอันตราย ไม่ได้หรอกแม่ มันหยามศักดิ์ศรีเพื่อนผมก็เท่ากับว่ามันหยามศักดิ์ศรีผมด้วย แต่ลูกเป็นนักเรียนนะ ทำไมต้องทำตัวเป็นนักเลงด้วย แม่ไม่เข้าใจหรอก ศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายอ่ะฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ สำหรับแม่ศักดิ์ศรีมันไม่สำคัญเท่ากับชีวิตลูกเลย แต่สำหรับผมศักดิ์ศรีสำคัญที่สุด แม่ไม่ต้องมาห้ามผมเลย ผมไม่ฟังหรอก ผมจะไปจัดการมัน ลูกนะลูก เฮ้ยเพื่อนข้ามาแล้ว ขอบใจนะเพื่อนที่มาช่วย คนไหนวะที่มันรังแกเองกับเพื่อนบอกมาดิ นั่นไง งั้นจะรออะไร ลุยเลย เฮ้ยแก ดูแก๊งนักเลงพวกนั้นสิ ฉันไม่ชอบคนพวกนี้เลยอ่ะ นิสัยไม่ดีทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง อีกอย่างคนพวกเนี้ยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย เวลาที่พวกนักเลงยกพวกตีกัน คนบริสุทธิ์ก็อาจได้รับลูกหลง พวกอันธพาลพวกเนี้ยไม่น่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับเราเลยเนาะ พวกเธอสองคนคุยอะไรกันนะเปล่าไม่มีอะไร อย่าคิดนะว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไร คนอย่างฉันน่ะ หน้าตัวเมียพอเว้ย นี่มันในโรงเรียนนะ เธอควรทำตัวเป็นนักเรียนบ้าง ไม่ใช่ว่าจะเอานิสัยนักเลงมาใช้ได้ทุกสถานที่ ปากดีจังเลยนะแกเนี่ยเดี๋ยวบัดใจเย็นเพื่อน ข้าไม่อยากเข้าห้องปกครองว่ะ ปล่อยพวกมันสองคนไปเถอะ ก็ได้ ฝากไว้ก่อนนะพวกเธอสองคนน่ะทำไมตอนเรียนมันน่าเบื่อแบบนี้วะเนี่ย อย่าว่าแต่เองเลยข้าก็เบื่อ ไปหาทำอะไรแบบวิถีลูกผู้ชายดีกว่า เป็นความคิดที่ดี แล้ววันนี้เราจะไปหาเรื่องคนสถาบันไหนดีอ่ะ นั่นดิ วันนี้ข้ารู้สึกว่าอยากใช้กำลัง มันคันไม้คันมือยังไงก็ไม่รู้ เอางี้ไหมถ้าเจอใครแล้วไม่ชอบขี้หน้า พวกเราก็ใส่มันเลย เอาเด้ เอ็งดูไอ้คนนั้นดิวะ เออ ข้าก็กำลังเลงมันอยู่อะเฮ้ย อะไรของพวกเองวะ มองหน้าข้าอยากมีเรื่องหรือไง แกเรียนที่ไหนวะ ที่ไหนก็ช่าง ไม่ใช่ที่เดียวกับพวกเองสองคนละกัน ปากดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจัดให้สักดอกดีไหมก็มาดิวะ คิดว่ากลัวเหรอ ข้าก็นักเลงเหมือนกันนะเว้ย และที่สำคัญข้ามีปืนด้วย แต่ปืนแค่เนี้ย นักเลงใหญ่อย่างข้าไม่กลัวหรอก ข้าใจกล้าพอเว้ย งั้นเจอกระสุนสักดอกของข้าหน่อยเป็นไร คนอย่างข้าไม่ชอบให้ใครมาหยามเว้ยย่า เฮ้ยเพื่อน เอ็งยิงเพื่อนข้าย่า สวัสดีค่ะ
โทรจากโรงพยาบาลนะคะ คุณแม่ทำใจดีๆไว้นะคะ ตอนนี้ลูกชายของคุณแม่เสียชีวิตจากการถูกยิงค่ะ
ฮะ ลูกแม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันคะเนี่ย
ตำรวจแจ้งว่ามีการปะทะกันของกลุ่มวัยรุ่น อีกฝ่ายมีปืน ลูกของคุณแม่จึงถูกยิงค่ะ
ลูกนะลูกเป็นนักเรียนดีๆไม่ชอบ ทำไมต้องทำตัวเป็นนักเลงท้าตีท้าต่อยกับเขาไปทั่วด้วย บทสุดท้ายของลูกถึงได้เป็นแบบนี้ยังไงล่ะ